ที่แล้วเรามาพบกันกับเรื่องปัดกวาดเช็ดถูจัดตู้จัดโต๊ะใช่ไหมคะและได้ทําแบบฝึกหัดการสร้างบ้านไปแล้วนั่นเองในสัปดาห์นี้เราก็จะมาพบกันกับบทที่2เรื่องอะตอมอารามยามรุ่งอรุณค่ะเรามาพบกันเลยนักเรียนดูจากภาพเหล่านี้นะคะว่าคุณพ่อของโป้และก้อยกําลังทําอะไรอยู่ อ่าใช่แล้วค่ะคุณพออ่อของโป้งและก้อยกำลังเพาะพันธุ์ดอกไม้ชนิดใหม่ค่ะชื่อว่าดอกอะตอมค่ะดอกอะตอมเนี่ยถ้าดูแลดีๆมันจะขายได้ราคาสูงมากเลยนะคะอ่าทีนี้เรามาช่วยโป้งและก้อยเพื่อที่จะช่วยคุณพ่อในการดูแลดอกอะตอมแล้วก็เก็บดอกอะตอมกันเลยนะคะคุณครูม,มีคลิปวิดีโอให้นักเรียนดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับ การเรียนเรื่องอะตอมอารามยามรุ่งอรุณค่ะมาดูกันเลย จะเป็นยังไงบ้างนั้นตามคุณครูมาเลยค่ะคือรถไฟไปดีกว่าสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในบทนี้นะคะ 1. เขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้บัตรคำสั่ง 2. ตรวจหาข้อผิดพลาดและแก้ไขการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งเป็นยังไงและเราจะสามารถตรวจสอบหาข้อผิดพลาดได้ยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เราลองมาสำรวจดินสอของเรากับเพื่อนๆกันดีกว่าค่ะไหนนักเรียนลองหยิบดินสอในกระเป๋าของตัวเองออกมาสิคะว่ามีอยู่กี่แท่งจากนั้นนะคะหันไปหาเพื่อนที่อยู่ข้างๆค่ะเอาดินสอของเรากับของเพื่อนรวมกันแล้วช่วยกันนับสิคะว่ามีทั้งหมดกี่แท่งแต่ยังไม่ต้องตอบครูนะคะให้นักเรียนตอบด้วยการปรบมือตามจำนวนดินสอของเรากับเพื่อนค่ะเดี๋ยวครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ตอนนี้ครูมีดินสออยู่3ามแท่งและเพื่อนข้างๆครูนะคะมีดินสออยู่2แท่งด้วยกันค่ะบวกกันแล้วจะได้เป็นจํานวนเท่าไหร่คะนักเรียนเอาละ่ะคราวนี้ให้นักเรียนลองทําดูบ้างน,นะคะว่าดินสอของนักเรียนรวมกับของเพื่อนแล้วจะได้จํานวนเท่าไหร่แล้วไม่ต้องตอบครูนะคะตอบด้วยเสียงปรบมือตามจำนวนครั้งของดินสอของเราคะ่ะ ลองเลยค่ะเอ๊ะได้ข่าวว่าแถวเนี้ยเขามีดอกอะตอมขายจะขายอยู่ที่สวนไหนนะ้าถามมานานแล้วเนี่ยอ้าวสวัสดีค่ะดิมเดลรูปกำลัาลางตามหาซื้อดอกอะตอมค่ะได้ยินมาว่าแถวเนี้ยเขามีขายดอกอะตอมด้วยแต่ไม่รู้ว่าสวนไหนนะคะที่เขาเพาะพันดอกอะตอมขาย เด็กรามไมคะอยู่ทางนี้เหรอหรือว่าอยู่ทางนี้อ้าตรงนี้มีบ้านคนอยู่พอดีเลยเดี๋ยวถามเขาก่อนเนาะเขารู้จักหรือเปล่าสวัสดีค่ะแถวนี้มีคนอยู่ไหมคะเราจะไปถามซื้อดอกอะตอมค่ะนี่ได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่ข้างในด้วยแหละเดี๋ยวครูขอเข้าไปดูก่อนนะคะว่าที่เนี่ยเขาขายดอกออตอมกันที่ไหนกันมาะ มาเร็วมีใครอยู่ไหมคะอ้าวดอกอะตอมที่ตามหาอยู่ที่นี่นี่เองโถ่นักเรียนคะดอกอะตอมที่เรากําลังตามหาอยู่อยู่ที่บ้านของโป้กับก้อยนี่เองค่ะซึ่งช่วงนี้คุณพ่อของโป้กับก้อยกําลังเพาะพันธดอกไม้ชนิดใหม่ชื่อว่าดอกอะตอมคุณพ่อต้องนับจานวนดอกอะตอมทุกๆเช้าเพื่อที่จะได้ผสมปุ๋ยได้ถูกต้อง แต่ต้นดอกอะตอมเนี่ยจะออกดอกไม่แน่นอนในแต่ละวันนะคะบางวันก็ออกดอกบางวันก็ไม่ออกค่ะป้องกับก้น,นะคะขเขาก็เลยช่วยกันวางแผนเขียนโปรแกรมให้อิมช่วยคุณพ่อนับดอกอะตอมที่มีอยู่2แงแงนั่นเองค่ะการที่จะเขียนโปรแกรมนะคะให้อิมช่วยคุณพ่อนับดอกอะตอมจะต้องใช้บัตรคำสั่งดันต่อไปนี้ค่ะบัตรเดินหน้านะคะบัตรเดินลงบัตรเดินซ้ายบัตรเดินขวา และบัตรนับดอกไม้ค่ะซึ่งบัตรนับดอกไม้นะคะจะนับจาํานวนดอกไม้ทั้งหมดในช่องที่อิ่มยืนอยู่และบวกเข้ากับจาํานวนดอกไม้ที่มีอยู่เดิมค่ะและนี่ก็คือโปรแกรมที่ป้องกับก้อยได้ช่วยกันออกแบบค่ะเอ๊นักเรียนลองช่วยกันนับสิคะว่าดอกอะตอมในแปลงของคุณพ่อมีทั้งหมดกี่ดอกและโปรแกรมที่ป้องกับก้อยช่วยกันเขียนนั้นจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาเอาใจช่วยกันดีกว่าค่ะว่าอิ่มจะนับจํานวนดอกอะตอมได้ครบตามจํานวนหรือไม่เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันลุ้นดีกว่า,วานะคะว่าอิ่มจะนับดอกอะตอมได้ครบตามจํานวนหรือไม่เอ้ยได้เท่าไหร่น้อทำไมอิ่มนับได้แค่สองดอกเท่านั้นคะนักเรียนต้องมีอะไรผิรดพลาดสักอย่างนแน่เลยงั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมที่อิ่มได้รับกันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นโปรแกรมนะคะบัตรคำสั่งที่1ค่ะก็คือบัตรคำสั่งเดินขวาดังนั้นอิ่มก็จะเดินขวา1ครั้งค่ะและเมื่อเดินขวาตามบัตรคำสั่งแล้วนะคะอิ่มก็เข้ามาอยู่ในแปลงดอกไม้ค่ะบัตรคำสั่งที่2นะคะก็คือบัตรคำสั่งนับดอกไม้ค่ะอิ่มทำการนับดอกไม้ที่มีอยู่ในแปลงตอนนี้อิ่มนับดอกไม้ได้เป็นจำนวน2ดอกแล้วนะคะบัตรคำสั่งที่3ก็คือบัตรคำสั่งเดินขวาค่ะ อิ่มก็เดินตามบัตรคำสั่งนะคะตอนนี้อิ่มมาอยู่ในแปลงดอกไม้แปลงที่2แล้วค่ะและบัตรคำสั่งที่4ก็คือบัตรคำสั่งเดินซ้ายค่ะอิ่มทำงานตามบัตรคำสั่งนะคะนั่นก็คือเดินซ้ายออกมาค่ะอาตอนนี้อิ่มเดินกลับมาอยู่ที่ช่องนี้อีกแล้วนะคะแต่จำนวนดอกไม้ยังเป็น2ดอกอยู่เลยค่ะนักเรียนลองช่วยกันคิดสิคะว่าโปรแกรมที่ป้องและก้อยช่วยกันเขียนนั้นมี พลาดในขั้นตอนไหนบ้างนักเรียนสามารถกดปุ่มหยุดแล้วช่วยกันคิดหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมกันก่อนนะคะว่าทำไมอิ่ถึงไม่นับดอกไม้ในแปลงที่2แล้วจากนั้นกดเพล y เพื่อที่จะเรียนต่อได้เลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะหาเจอหรือยังคะสาเหตุที่อิ่มไม่ได้นับดอกไม้ในแปลงที่2 นั่นก็เพราะว่าโป้งและก้อยลืมใส่คําสั่งนับดอกไม้หลังบัตรคําสั่งที่3นั่นเองค่ะซึ่งในตอนนี้นะคะถ้าหากว่าเราแทรกบัตรคําสั่งนับดอกไม้หลังบัตรคําสั่งที่3ไปตําแหน่งก็จะเปลี่ยนดังนี้นะคะนักเรียนหลังจากแก้ไขโปรแกรมแล้วนะคะเรามาให้อิ่มทํางานตามโปรแกรมใหม่ของเรากันค่ะเริ่มต้นโปรแกรมอิ่มยังไม่ได้เดินเข้าไปในแปลงดอกไม้นะคะ บัตรคำสั่งที่1เดินขวาอิ่มก็จะเดินไปด้านขวาเพื่อเข้าไปในแปลงดอกไม้ค่ะหลังจากนั้นอิ่มทําตามบัตรคําสั่งที่2นั่นก็คือนับดอกไม้อิ่มนับดอกไม้ได้เป็นจำนวน2ดอกด้วยกันค่ะบัตรคําสั่งที่3เดินขวานะคะอิ่มก็เดินขวาเข้าไปในแปลงดอกไม้แปลงถัดไปค่ะและในบัตรคําสั่งที่4นะคะก็คือนับดอกไม้อิ่มทําการนับดอกไม้ในแปลงที่2 ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด3ดอกด้วยกันรวมกับจำนวนเดิมที่มีอยู่แล้ว2ดอกจะได้เป็นดอกอะตอมกี่ดอกคะนักเรียนใช้แล้วค่ะจะได้จำนวนดอกอะตอมทั้งหมด5ดอกนั่นเองค่ะและบัตรคำสั่งที่5เดินซ้ายนะคะอิ่มก็จะเดินไปด้านซ้ายก็จะกลับมาอยู่ที่แปลงแรกค่ะในบัตรคำสั่งที่6เดินซ้ายอิ่มก็จะเดินซ้ายออกมาจากแปลงดอกอะตอมค่ะ แล้วถ้ามีจำนวนแปลงดอกไม้เพิ่มขึ้นนักเรียนคิดว่าโป่งและก้อยจะสามารถใช้โปรแกรมเดิม er นับจำนวนดอกอะตอมได้หรือไม่คะตอนนี้คุณครูทราบมาว่าดอกอะตอมของคุณพ่อขายดีมากๆเลยค่ะคุณพ่อก็เลยเพิ่มแปลง,ปลงดอกอะตอมขึ้นมาอีกสองแปลงงั้นเรามาช่วยโป่งและก้อยปรับปรุงโปรแกรมนับดอกอะตอมกันดีกว่าค่ะนักเรียนสามารถที่จะกดปุ่มหยุดเพื่อช่วยโป้งและก้อยปรับปรุงโปรแกรมกนับดอกอะตอม และหลังจากนั้นก็กดปุ่มเพ a y ได้เลยนะคะโปรแกรมที่ปรับปรุงแล้วก็มีหน้าตาแบบนี้นะคะสงสัยรอบนี้โป้งกับก้อยกลัวอิ่มจะลืมนับดอกไม้แน่เลยค่ะเลยใส่คำสั่งนับดอกไม้ให้อิ่มทุกช่องเลยอิ่มนับเสร็จแล้วได้ดอกอะตอมทั้งหมด6ดอกค่ะ <Wow. S 1> แสดงว่าโปรแกรมนี้เขียนถูกแน่แแล้วละค่ะว้าว wow. วันนี้มีดอกอะตอมเพิ่มขึ้นมา1ดอก เดี๋ยวพวกเราไปถามอิ่มกันดีกว่านะคะว่าอิ่มนับดอกอะตอมได้ทั้งหมดกี่ดอกจะตรงกันหรือเปล่านะอ้าวทำไม่อิ่มนับได้แปดดอกวะเนี่ยผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่านะางนั้นเดี๋ยวเราคงต้องไปช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องของโปรแกรมกันอีกครั้งแล้วละคะ่ะเริ่มต้นโปรแกรมค่ะอิ่มอยู่ด้านนอกแปลงดอกอะตอมนะคะจากนั้นในบัตรคำสั่งที่1บัตรคำสั่งเดินขวาค่ะ อิ่มก็จะเดินเข้าไปด้านขวานะคะและบัตรคําสั่งที่2นับดอกไม้อิ่มทําการนับดอกไม้ตามบัตรคําสั่งมีดอกอะตอมอยู่ทั้งหมด2ดอกด้วยกันค่ะจากนั้นนะคะอิ่มก็เดินเข้าไปด้านขวาค่ะอิ่มก็เดินขวาเข้ามานะคะแล้วก็ทกําการนับดอกไม้ค่ะนับดอกไม้ได้ทั้งหมด5ดอกด้วยกันค่ะหลังจากนั้น,น,น คำสั่งต่อมานะคะก็คือเดินลงค่ะอิมก็เดินลงมาแล้วนะคะเดินลงมาแล้วบัตรคำสั่งต่อมาก็คือบัตรคำสั่งนับดอกไม้ค่ะอิมทําการนับดอกไม้ตามบัตรคำสั่งได้ดอกอะตอมกี่ดอกแล้วคะนักเรียนใช่แล้วค่ะอิมนับดอกอะตอมได้ทั้งหมด6ดอกด้วยกันค่ะและบัตรคำสั่งต่อมาขึคือบัตรคำสั่งเดินซ้ายค่ะ อิมเดินซ้ายเข้ามาในแปลงดอกไม้ที่อยู่ถัดไปนะคะแล้วอิมก็ทําการนับดอกไม้ค่ะในตอนนี้นะคะอิมนับดอกไม้ได้เป็นจํานวนเจ็ดดอกแล้วค่ะบัตรคําสั่งต่อมานะคะก็คือบัตรคําสั่งเดินขวาค่ะอิมจะเดินขวาออกมาแล้วนะคะบัตรคําสั่งต่อมาก็คือบัตรคําสั่งนับดอกไม้ค่ะซึ่งอิมก็จะต้องนับดอกไม้อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่อ้าว นับไปแล้วนี่นาะแต่ในบัตรคำสั่งที่10สั่งให้อิ่มนับดอกไม้อีกครั้งหนึ่งถ้าอย่างนั้นเราจะช่วยกันแก้ไขโปรแกรมนี้ยังไงดีคะนักเรียนนักเรียนสามารถที่จะกดปุ่มหยุดเพื่อช่วยป้องกับก้อยแก้ไขข้อผิดพลาดของโปรแกรมจากนั้นนะคะกดปุ่มเล่นเพื่อเล่นต่อได้เลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ช่วยกันพิจารณาโปรแกรมแล้วนักเรียนแก้ไขโปรแกรมใหม่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทำยังไงกันนะใช่แล้วค่ะวิธีการแก้ไขโปรแกรมของเราสามารถทำได้โดยการกำบัดคำสั่งที่10ออกไปนั่นเองค่ะและอิ่มก็จะได้ไม่ต้องนับจำนวนดอกไม้ซ้ำช่องเดิมอีกครั้งค่ะนักเรียนเห็นไหมคะว่าโปรแกรมที่เราเขียนขึ้นมาอาจเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะคะแต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะเพียงแค่เราค่อยๆตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมทีละคำสั่ง ก็จะทําให้เราค้นพบข้อผิดพลาดของโปรแกรมได้และจากนั้นเราก็สามารถแก้ไขโปรแกรมให้ทํางานได้ถูกต้องสําเร็จตามที่เราต้องการได้เลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะในการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัคราสั่งและการตรวจหาข้อผิดพลาดไม่ยากเลยใช่ไหมคะเรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในคลิปนี้กันค่ะในการเขียนโปรแกรมทุกครั้งเราจะต้องทําการทดสอบ เมื่อพบข้อผิดพลาดก็จะต้องทำการแก้ไขโปรแกรมให้ถูกต้องเพื่อทำงานตามเป้าหมายให้สำเร็จและนอกจากนั้นแล้วนะคะในการทดสอบโปรแกรมกับหลายๆสถานการณ์ก็จะทำให้เราตรวจพบข้อผิดพลาดของโปรแกรมได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะสำหรับการเขียนโปรแกรมโดยใช้แบบคำสั่งและการตรวจหาข้อผิดพลาดในการเขียนโปรแกรมก็มีเพียงเท่านี้นะคะในเรื่องต่อไปนั้นจะมีอะไรสนุกสนุกรอพวกเราอยู่ นักเรียนสามารถติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะในตอนนี้คุณครูขอไปซื้อดอกอะตอมก่อนนะคะว่าจะซื้อกลับบ้านสักช่อสองช่อพ่อค้าพ่อค้าขอดอกอะตอมหน่อยค่ะเลือกช่อสีสวยให้เลยนะคะเอาไหมเดี๋ยวเอาไปฝา จบไปแล้วนะคะสําหรับคลิปวิดีโอการเรียนการสอนของสอส,อสอวทนะคะในเนื้อเรื่องเนี่ยคุณพ่อได้ปลูกต้นอะตอมมาเยอะแยะเลยใช่ไหมคะแล้วก็ต้องนับจํานวนก็เลยให้ปป้งกับก้อยเนี่ยช่วยกันเขียนโปรแกรมใช่ไหมคะโดยให้อิมเนี่ยช่วยดูแลต้นไม้อาเด็กๆได้ดูกันไปเรียบร้อยนะคะมีขั้นตอนการใช้บัตรคําสั่งต่างๆอ่ะทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอออะตอมเนี่ยคืออะไรนะ ใช่ไหมคะอะตอมคืออะไรเดี๋ยวครูคจะพาเด็กๆไปรู้จักนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองนะคะอะตอมคืออนุภาคที่เล็กมากนะคะของสาสารที่สามารถจะคงอยู่ได้มีขนาดเล็กมากกว่าเส้นผมหนึ่งก้าหมื่นเท่านะคะของสิ่งต่างๆเนี่ย ตัารวมในร่างกายของเราเนี่ยนะคะประกอบไปด้วยอะตอมจาํานวนมากมายนะคะอะตอมเนี่ยจะมีกันอยู่ตรงกลางและอิเล็กตรอนตัวจิ๋วๆ,ๆเห็นไหมคะสีฟ้าวิ่งวนรอบแกนนะคะลักษณะคล้ายกับดอกอะตอมนั่นเองค่ะอ่านักเรียน,นดูนะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้สัญลักษณ์ของอะตอมเนี่ยนะคะมาเป็นสัญลักษณ์ของสถาบันการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั่นเองใครที่เคยเห็นสัญลักษณ์นี้นะคะเด็กๆน่าจะต้องรู้ได้ทันทีเลยว่าอ๋สอสสวทนะคะเป็นสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์นั่นเองเขาก็เลยใช้รูปอะตอมเนี่ยแะคะ่ะมาเป็นสัญลักษณ์ของสถาบันนั่นเองอ่าหลายคนจะได้ไม่ต้องสงสัยกับอะตอมแล้วนะ คุณครูอธิบายให้แล้วค่ะเรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะเด็กเปิดหน้าที่9เลยนะคะหยิบใบกิจกรรมที่2.1ขึ้นมาค่ะให้เด็กๆช่วยกันสำรวจโรงเรียนนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนโปรแกรมและตรวจหาข้อผิดพลาดตามเงื่อนไขต่อไปนี้ Uh huh. เขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งเพื่อให้อิ่มนับจำนวนโต๊ะเก้าอี้โดยเฉพาะชั้นล่างของอาคารเรียนซึ่งต้องเดินให้ครบทุกช่องโดยเขียนตัวอักษรที่กำกที่กำกับบัตรคำสั่งตามลำดับค่ะอ่านเตียนดูนะคะมีบัตรอยู่ด้วยกัน4 5 6 7ไาในะคะอ่านเดี๋ยวเรามาดูกันเรามาดูเลยค่ะ ลำดับตัดคำสั่งที่จะต้องเดินในการนับจำนวนโต๊ะเก้าอี้นะคะอันแรกเลยค่ะใส่ลงไปเลยก็คือ e e คืออะไรคะ e คือนับจำนวนนั่นเองนะคะจุดที่อิ่มเดินอยู่นะอิ่มืนอยู่เรานับจำนวนไปเลยค่ะนับจำนวนโต๊ะเลยนะคะต่อไปค่ะให้อิ่มเดินขวาแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว d น,นะคะเด็กๆดูนะขีดเส้นการเดินให้แล้วหลังจากนั้นก็หยุดนับจำนวน นับจำนวนเสร็จให้เราทำไมคะเดินหน้าค่ะสัญลักษณ์ก็คือตัว A นะคะเดินหน้าเสร็จแล้วก็ให้หยุดนับจำนวนค่ะใส่ตัว E ลงไปหลังจากนั้นให้เราเดินซ้ายค่ะใส่สัญลักษณ์ก็คือตัว C และก็หยุดนับจำนวนเองค่ะนี่เราเดินแค่ชั้นล่างนะคะง่ายไหมคะเด็กๆเขียนงไปเลยนะคะหยิบ เป็นยังไงกันบ้างคะจากการที่นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดไปแล้วนั้นนักเรียนเข้าใจไหมคะถ้าหากไม่เข้าใจนะคะเราจะมาทบทวนกันอีกทีในวันที่เปิดเรียนตามปกติค่ะแล้ววันนี้ในวิชาวิทยาการคำนวณก็มีเพียงเท่านี้บ๊ายบายคะ่ะ